อันนี้ตอบคำถามเขา เขาอันถามมาว่าในคอมเมนต์ว่า พี่โตรินเป็นคนแขวงไหนใช่ป่ะเขาเรียกว่าแขวงบ่ แขวงสระเอ
สะเลขอไข่
ขอไข่วอแหวนงองู
แหวน
แขวง
แขวง
แปลว่าอย่าง
จังหวัด
จังหวัดบอกเขาถามมาว่าพี่โตรินเป็นคนแขวงไหนพะนะ
เป็นคนแขวงนครหลวงเวียงจันทน์
เออเป็นคนเวียงจันทน์เลยเมืองหลวงประเทศลาววะเนี่ย
แมนทายกประเทศไทยกับกรุงเทพครับ
อ๋อเป็นคนในเมือง เป็นคนในเมืองนะพี่น้อง อันนี้ตอบคำถามแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งว่า มารับอยู่ประเทศไทยนี่มาเป็นหมอลำอยู่ประเทศไทยนี่ มาแบบถือกฎหมายบอพะนะ
เป็นลูกครึ่งไทยลาวครับผม
เออเออเออ
พ่อเป็นคนขอนแก่น
เออมีศักดิ์เป็นหลานหัวหน้าพวกนี้เนี่ยบ่ธรรมดานะคะ
มีบัตรทำงานครับ ถูกต้องตามกฎหมาย
เออ เอ อเขาอยู่นี่8 ปีแล้วค่ะ อยู่นี่8 ปีแล้วอันจังไหนจังว่าอันถือกฎหมายบ่นี่อันเขามาถือกฎหมายก่อนที่มาถ่ายคลิปก่อนที่มาว่าเอ้า โตลีเป็นคนลาวนะคะมาแลกเงินลาวนะคะก่อนที่กล้าถ่ายคลิปอยู่เนาะบ่ไปทัวร์แจกคันห้องมาบ่ถือกฎหมายเนาะถือกฎหมายนะคะตอบทุกคำถามแล้วนะคะ
แล้วแต่สิเอา
เอา
แฟนอยู่นี่
เอา ค่อยเอาอีกได้อยู่ดิ
หายน้ำเนี่ย
หายใส่
ฮะ อยากได้คนลาว
เอ้าคนไทยดิ
ว้าว
คือว่าเบา
มันหน่อยโพด
คนนั้นดิ
คนใด
คนนั้นนะ
มันหลายแห้งเลยจำไม่ได้
<laughs> ว้ายก็สิหลายโพด นะอ่ะตอบให้แล้วเด้อพี่น้องทุกคำถามขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ถามเขามาเฮ็ดให้หนูได้มีคำถามได้ถามเขาเออผู้ใดอยากรู้หยังถามมาอีกถามเขาติว่าเขาใช้ครีมหยังเขาขึ้นหน้าใสแต่นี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 ่
มีผู้ใดอยากรู้เรื่องข่อยแน่
ทีมเราครับ
ฮะ
มีผู้ใดอยากรู้เรื่องข่อยแน่บ่
เอออยากรู้ว่าเป็นผู้ใดมาจากไส
เออ
เป็นใครอ่ะคนเนี้ย
ข่อยมาได้ใส่บัน
ถามมาเด้อพี่น้องเด้อเออเขาจะบ่บอกหรอกว่าซื้อหยุด
เอา
เอา
ตอนอยู่ปีหนึ่งซื้อสไป